ในค่ำคืนนี้นะคะ รายการคิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้า เราจะเริ่มต้นคิดลึกค่ะ กับเรื่องราวของ CSR ของอุตสาหกรรมสิ่งทอนะคะ วันนี้แขกรับเชิญของเราค่ะ คือคุณพีรพร พละพลีวัลย์นะคะ ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิเคราะห์ทดสอบสิ่งทอ สถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องพูดคุยกันถึงเรื่องราวของ CSR มันเป็นกระแสที่มีมานานแล้วก็สักพักหนึ่งแล้ว และหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มตื่นตัว
ค่ะ
สำหรับอุตสาหกรรมสิ่งทอเห็นเรื่องนี้มีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าสำหรับอุตสาหกรรมสิ่งทอเนี่ยเรื่อง CSR สำคัญ เพราะว่าอุตสาหกรรมสิ่งทอเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับแรงงานเกี่ยวข้องกับการใช้ทรัพยากร
ค่ะ
การใช้ทรัพยากรนี่ในที่นี้ก็หมายถึงว่าตั้งแต่การใช้ฝ้ายปลูกฝ้ายนะคะหรือว่าเราใช้ขนสัตว์พวกวูนะคะ
อืม อ๋อค่ะ อืม
อันนี้ก็เป็นการเลี้ยงนะคะ เลี้ยงแกะ หรือว่ากระทั่งไอ้เรื่องของเส้นใยสังเคราะห์ อันนี้ก็มาจากผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมนะคะ
ค่ะ อืม
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในอุตสาหกรรมสิ่งทอเองก็ยังเกี่ยวข้องกับคนใช้นะคะ นอกจากแรงงานแล้ว มีการประเมินกันว่าในอุตสาหกรรมสิ่งทอเนี่ยทั่วโลกเนี่ยมีแรงงานกว่า
ค่ะ
15 ล้านคน
อ๋อ
ตอนนี้เฉพาะในเมืองไทยเนี่ย1 ล้านคน
ค่ะ
อันนี้แรงงานที่เขาพูดถึงเนี่ยเขาไม่ได้นับรวมคนที่เกี่ยวข้องกับในอุตสาหกรรม หมายถึงในคลัสเตอร์ อาจจะเป็นพวกกลุ่มของ
ค่ะ
retail อะไรต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจากตรงนี้เนี่ยถามว่าหลักการของ CSR เป็นยังไง
อืม
หลักการของ CSR มันจะเกี่ยวข้องตั้งแต่เรื่องของแรงงานเรื่องของสิทธิมนุษยชนเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็รวมทั้งเรื่องของanti corruption อะไรต่างๆนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงอุตสาหกรรมสิ่งทอเนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรมที่ถือว่าทุกคนต้องใส่เสื้อผ้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเกี่ยวข้องกับประชาชน
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ในภาวะที่เรียกว่า โลกาภิวัตน์ทุกอย่างเป็นเงื่อนไขนะคะในเรื่องของข้อจำกัดของทรัพยากรการค้าการแข่งขัน
อา ค่ะ
เพราะฉะนั้น CSR ก็เลยกลายเป็นเงื่อนไขการค้าระหว่างประเทศ
อืม
นะคะตอนนี้ถ้าเราดูในภาพใหญ่แล้วเนี่ยในอุตสาหกรรมสิ่งทอเนี่ย CSR ถูกผลักดันโดย อุตสาหกรรมแบบเป็นแบรนด์ชั้นนำเนี่ยประมาณ1ใน 4 1 ใน
ค่ะ
4 ของการค้าทั่วโลกนะคะ
ถึง 25% คิดอย่างนั้น
ถึง 25% นะคะ เสร็จแล้วคนที่ ค้าขายต่ออย่างประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศกำลังพัฒนาเป็น SME ส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อมต่อแบรนด์ใหญ่
ค่ะ
สิ่งที่ CSR ไปกดดันผู้ค้าที่เป็นเจ้าของแบรนด์ก็คือในเรื่องของภาพลักษณ์ เพราะภาพลักษณ์เนี่ย
อืม
แบรนด์เนี่ยมันมีมูลค่าอยู่
เขาต้องสร้างภาพลักษณ์สำหรับแบรนด์ตัวเอง
เขาต้องสร้างภาพลักษณ์เขาต้องทำให้ แบรนด์ของเขาเนี่ย มีคุณค่า
อืม
เพราะว่าเขาต้องระวังเรื่องของ stakeholder ต่างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มันเลยทำให้เรื่องของ CSR กับสิ่งทอเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องทำต่อเนื่องทั้ง
อืม
supply chain แต่ปัจจุบันนี้ CSR เนี่ย มีมุมใหม่สำหรับสิ่งทอก็คือหันไปเล่นในเรื่องของ การผลิตสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะคือเรื่องของแรงงานเด็กอันนั้นเป็นสิ่งที่ต้องทำอันนั้นเป็นสิ่งที่ต้องดูเรื่องสิทธิมนุษยชนแต่ว่าเรื่องของ
อืม ค่ะ
ความอยู่รอดอันนี้เนี่ยของอุตสาหกรรมเองแล้วเนี่ยก็คือการผลิตสินค้าเพราะสินค้าสิ่งทอเนี่ยปลายทางก็คือผู้บริโภค
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาผลิตสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโอกาสที่เขาจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยตอบรับพอใจเนี่ยมันมีสูงนะคะ
อืม มองมันก็เป็นไปตามกระแสโลกเพราะว่ากระแสโลกปัจจุบันมันมีปัญหามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นโรคร้อนน้ำท่วม
เป็นไปตาม ใช่ค่ะ
คนก็ให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้ CSR ก็ไปเกาะกระแสเหล่านี้เพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะแต่ว่า
แล้วไอ้ค่ะ
ค่ะเช่นค่ะ
แล้วไอ้ตัวที่เรียกว่า eco conscious
Eco Conscious เนี่ยนะคะต้องเรียนอย่างนี้ค่ะคือว่า
คืออะไร
ตัวของ CSR เองกับเรื่อง Eco Conscious สัมพันธ์กันยังไง คือในประเด็นของสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะเราพูดกันว่า
ค่ะ
มันจะมีเรื่องของการป้องกันมลพิษใช่ไหมคะเรื่องการใช้ทรัพยากรนะคะ
อืม ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยแล้วถ้ามันต้องทิ้งหรือมันต้องทำลายสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะทำยังไงให้การทิ้งหรือการทำลายสิ่งแวดล้อมเนี่ยลดลงเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถามว่าทำไมต้องกระแส
อืม
Eco Conscious ถึงได้เป็นกระแสที่กลายเป็นกระแสหลักเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็เพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วเรื่องโลกร้อนนะคะ ว่าถ้าเกิดปล่อยให้เกิดภาวะโลกร้อนไปเรื่อยๆเนี่ย จริงๆแล้ว เรื่องโลกร้อนเนี่ยมันไม่มี boundary มันไม่มีขอบเขตทุกประเทศได้รับผลกระทบเหมือนกันหมดนะคะเพราะฉะนั้นตัวอุตสาหกรรมสิ่งทอเองเนี่ยก็มองว่าตัวเองเนี่ยจะมีบทบาทยังไงที่จะลดไอ้เรื่องผลกระทบของโลกร้อน
อืม ค่ะ อืม
ถามว่าเป็นเพราะอะไรก็เป็นเพราะว่า เขาเคยมีการประมาณไว้นะคะว่าในอุตสาหกรรมเสื้อผ้าเนี่ย เป็นสาเหตุของการให้ปล่อยก๊าซ CO2 ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เรารู้จักเนี่ยนะคะอย่างน้อยเนี่ยประมาณ
ค่ะ
4% ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะคะถ้าคิดเป็นพันล้านเนี่ยก็เป็นพันล้านตันเลย
อ๋อ อา ค่ะ
นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็เลยทำให้ ผู้ประกอบการที่ทั้ง supply chain ในอุตสาหกรรมสิ่งทอก็พยายามจะมาลดไอ้เรื่องของตัวโลกร้อนนี้
เอย ค่ะ
โดยการที่ตั้งแต่ผลิตสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมถามว่าผลิตสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหมายความว่าไงหมายความว่าเขาใช้พลังงานที่ลดลง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะหมายความว่าเขาใช้วัสดุที่ เป็นวัสดุที่เรียกว่าทำจาก สารเคมีที่ปลอดภัย
ค่ะ
นะคะไม่ทำลาย สิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็ไม่สร้างผลกระทบให้กับผู้บริโภค
อืม อืม
สุดท้ายที่จริงๆแล้วเขาได้จริงๆก็คือว่าในหลายๆประเทศเนี่ยในเรื่องของมาตรการสิ่งแวดล้อมเนี่ยกลายเป็นกฎหมายบังคับ
ค่ะ โอ้มันไปไกลถึงเรื่องเหล่านั้นแล้วนะ
ใช่ค่ะอย่างในยุโรปเนี่ยเขาบอกเลยว่าในปีอีก10ปีข้างหน้าเขาจะต้องลดในเรื่องของการใช้พลังงานใช้อะไรต่างๆ 20% เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในธุรกิจภาคธุรกิจซึ่งก็คือ
อืม
คู่ค้าของเราถูกไหมคะเขาก็จะต้องหันมาดูแล้วว่าทำอย่างไรที่เขาจะต้อง
ค่ะ
declare
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมีการวัดได้นะคะเหมือนที่เราเห็นในหลายๆบริษัทเนี่ยเขาก็จะเริ่มวัดแล้วล่ะค่ะว่าไอ้มูลค่าที่เขาซื้อขายกันกับมูลค่าที่เขา ใช้ทรัพยากรอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นสัดส่วนอย่างไรนะคะ
แหมเรื่องของการวัดนี่น่าสนใจเพราะหลายๆคนบอกว่า
ค่ะ
CSR จะวัดได้จริงหรือเปล่าแต่จะเป็นยังไงติดตามได้ช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะคะกับช่วงคิดไกลค่ะเมื่อสักครู่เราคุยไปแล้วนะคะคุณพีรพรบอกว่า CSR สามารถวัดได้
ค่ะ
วัดยังไงคะ
อย่างบางที่ที่เป็นแบรนด์ในยุโรปเนี่ยตอนนี้เป็นกระแสที่เราพูดกันเยอะนะคะก็อย่างเช่น
ค่ะ
Mark and Spencer เนี่ยบอกเลยค่ะว่าในอีก2ปีข้างหน้าเนี่ยบรรจุภัณฑ์ของตัวเองจะต้องเป็นพวก recycle biodegradable
คือ
คือเพราะว่าพวก เราเวลาเราซื้อสินค้าเวลาเขาขายสินค้านะคะเขาก็จะต้องมีแพคเกจจิ้งมีบรรจุภัณฑ์
ค่ะ ใช่
พวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใช้พวกวัสดุที่ไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมันก็จะตกค้างอยู่ในสิ่งแวดล้อมเป็นร้อยร้อยปีแต่ถ้ามันเป็นวัสดุที่เป็น
ค่ะ อืม
biodegradable เป็น recycle
ค่ะ
มันก็เอากลับไปใช้ใหม่ได้นะคะหรือว่ามันย่อยสลายเองตามธรรมชาตินะคะแล้วก็อย่าง
อ๋อ ค่ะ
Mark and Spencer อีกเหมือนกันอันนี้เขาค่อนข้างทำเรื่องนี้ค่อนข้างเข้มข้นนะคะเขาบอกเลยค่ะว่าอีก2ปีข้างหน้า ถ้า ผลิตภัณฑ์ของเขาที่เป็นพวกฝ้ายเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะต้องใช้ฝ้ายอินทรีย์หมด ถามว่าทำไมเป็นฝ้ายอินทรีย์ก็ต้องบอกว่า
อืม
กระบวนการของการผลิตฝ้ายอินทรีย์หรือว่า organic cotton เนี่ยนะคะมันเป็นกระบวนการที่ไม่ใช้สารเคมี
ค่ะ
คือสารเคมีกับปุ๋ยสังเคราะห์พวกนี้เนี่ย มันเป็นวัสดุที่เราต้องพัฒนาต้องขุดขึ้นมาแล้วก็มันมีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
การใช้น้ำก็ต้องเป็นน้ำที่มาจาก น้ำธรรมชาติไม่ใช่น้ำจากระบบชลประทาน
อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นตัวของฝ้ายเนี่ยเรารู้กันมานานแล้วว่าแม้ว่าพื้นที่เพาะปลูกมันจะเป็นทั่วโลกนะคะ
ค่ะ
บ้านเราอาจจะไม่ได้ปลูกฝ้ายเยอะเนี่ย 3% แต่ว่ามีการใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ
อ่า
ใช้พวก เฮอร์บิไซด์ฆ่าพืชเนี่ย
ค่ะ
มากกว่า 10% เยอะถ้าเปรียบเทียบกับสัดส่วน
ก็
เสร็จแล้วในกระบวนการอย่างนี้ยังทำให้เกิดน้ำเสียอีกเพราะฉะนั้น
คือพูดง่ายๆว่า
ค่ะ
แม้จะเป็นผืนนิดเดียวแต่ว่าการไปทำลายสิ่งแวดล้อมแบบมีซะเยอะ
มีซะเยอะ มีความชัดเจนในเรื่องของผลกระทบว่าอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ผู้ขายผู้คนที่เป็นเจ้าของแบรนด์อย่าง Mark and Spencer ก็มาบอกว่าคนที่จะเป็นซัพพลายเออร์ให้เขาเนี่ยต่อไปนี้ต้องใช้ฝ้ายอินทรีย์ถ้าจะผลิตสินค้าที่เป็นจากวัสดุที่เป็นฝ้าย
ค่ะแล้ว
หรือว่าเอาฝ้ายมารีไซเคิลมาใช้ใหม่
ถ้าไม่ทำ
นะคะ ถ้าไม่ทำเขาก็จะไม่ซื้อ
สำหรับคนที่บอกว่าฉันก็เป็นธุรกิจหนึ่งในสิ่งทอแต่เป็นเล็กๆไม่ได้ขายให้ Mark and Spencer นะ
ค่ะ
อย่างนี้ CSR ยังต้องทำอยู่หรือเปล่า
จำเป็นนะคะ เพราะจริงๆเนี่ยคนก็มักจะคิดว่า CSR เป็นเรื่องของการทำประโยชน์สาธารณะกับชุมชน
ค่ะ
แต่จริงๆ CSR เนี่ยเกี่ยวข้องกับตัวของธุรกิจโดยตรง เพราะว่าถ้าเขาทำ CSR หมายความว่า เขา จะมีโอกาสที่จะอยู่รอดในทางธุรกิจ ถามว่าเพราะอะไร
อืม
ก็เพราะว่าเขามีโอกาสที่ใช้พลังงาน ใช้น้ำคือการใช้ทรัพยากรเนี่ย
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เรายอมรับแล้วนะคะ ถ้าเราใช้อย่างฟุ่มเฟือย ใช้อย่างไม่มีคุณภาพ
อืม
นะคะ มันก็สร้างผลกระทบ
แล้วก็อยู่ไม่ได้นาน
ถูกไหมคะ อยู่ไม่ได้นาน CSR บอกว่าการใช้ทรัพยากรขององค์กรเนี่ย
ค่ะ
ต้องใช้อย่างมีคุณค่าใช้อย่างมีประสิทธิภาพ
อ๋อ ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าองค์กรไหนถึงเป็นองค์กรเล็กๆเขาทำ CSR ถึงแม้ว่าตอนต้นดูเหมือนจะต้องลงทุน แต่จริงๆแล้วระยะยาวอยู่รอด
อ่าใช่
เราจะเห็นนะคะ ธุรกิจของบ้านเราเนี่ยเราก็ทำ CSR ในลักษณะนี้เยอะธุรกิจเล็กๆนะคะ
ค่ะ
จะเห็นว่าตั้งแต่พวกที่เป็นอาหารนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าสิ่งทอก็มีนะคะ เราคงได้ยินกันบ้างนะคะอย่างเช่นเสื้อผ้าที่เป็นฉลากเขียว
ค่ะ อะฮะ
เสื้อผ้าที่เป็นคูโหมดอะไรพวกนี้ก็เป็นการทำ
สลากเขียวนี่คือเป็นป้ายบอกว่าฉันรักสิ่งแวดล้อม
ฉลากเขียวเป็นฉลากที่กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะก็ทำพัฒนาขึ้นมา
ค่ะ
เพื่อจะให้ผู้บริโภคเนี่ยมีช้อยมีทางเลือกในการซื้อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมถามว่าเป็นมิตรยังไง
ค่ะ อ๋อ
ในกรณีของสิ่งทอนะคะถ้าเราซื้อสินค้าที่เป็นฉลากเขียวเนี่ยก็หมายความว่าเรากำลังซื้อสินค้าจากผู้ผลิตที่กระบวนการผลิตตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
การผลิตใช้วัตถุดิบจนถึงการใช้เนี่ยคุณภาพมาตรฐานเหมือนเดิมแต่ปลอดภัยก็คือไม่มีสารก่อมะเร็ง
อืม
ไม่มีสารที่ทำให้เกิดการระคายเคือง
อืม
แล้วการใช้งานต่างๆ ก็ยังดีเหมือนเดิม ราคาอาจจะไม่ได้แพงขึ้นเท่าไหร่
ค่ะ
นะคะ แต่ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมั่นใจ แล้วก็กระบวนการผลิตทั้งหมดเนี่ยมันไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
อืมแสดงว่าผู้ประกอบการอย่ามองใน short term หรือระยะสั้นเท่านั้นถ้ามองใน short term เนี่ยเงินที่จะไปทำ CSR มันก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะหรือเปล่า
ก็แล้วแต่ประเด็นนะคะ สมมุติว่าถ้าเราบอกว่าเราเป็นอย่างในอุตสาหกรรมสิ่งทอเนี่ยนะคะ อุตสาหกรรมฟอกย้อมเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้น้ำเยอะใช้สารเคมี
อืม
ถ้าเราทำ CSR คือเราไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
เราช่วยทำให้ คนงานเราปลอดภัยขึ้น เราก็ใช้สารเคมีที่ ไม่เป็นสารก่อมะเร็ง สารเคมีที่ปลอดภัย
ค่ะ
กับ พนักงานของเรา
อืม
การใช้สารเคมีที่เป็นสารก่อมะเร็งหรือสารปลอดภัยเนี่ยหมายถึงว่า ต้นทุนของการบำบัดน้ำเสียหรือโอกาสที่โรงงานจะถูกปิด เพราะว่า
อ๋อ
ทำลายสิ่งแวดล้อมเพราะเรามีกฎหมายถูกไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็ลดลง
อา
ปัญหาน้ำเสียก็ลดลง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการทำ CSR
อืมค่ะ
แล้วสุดท้ายยังได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
แล้วตัวที่เขาจะเอามาวัดผลว่าแต่บริษัทมีการทำ CSR ที่ประสบความสำเร็จหรือเปล่าเขามีตัววัดที่เป็นรูปธรรมอะไรชัดเจนไหมคะ
ตัววัดที่เป็นรูปธรรมเนี่ยนะคะก็อาจจะ เปรียบเทียบกันยากนิดหนึ่งแต่ว่า เนื่องจากว่า CSR เนี่ยมันไม่มีระบบของการรับรองนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่บริษัทไหนจะทำบริษัทเล็กบริษัทใหญ่จะทำเนี่ยเขาก็จะตั้งเป้าหมาย
อืม
ในการทำ CSR แล้วก็สร้างตัววัดขึ้นมานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัววัดที่ตอนนี้ที่นิยมกันมากก็คือในเรื่องของการที่จะ ทำให้สาธารณชนเห็นทำให้สังคมเห็นว่าเนี่ยนะเขาเป็นผู้ผลิต
อืม
ที่สินค้าก็ขายได้ แต่ว่า
ค่ะ
อัตราการทำลายหรือการใช้ทรัพยากรเลยเนี่ยลดลงเรื่อยๆ
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้มีหลักเกณฑ์วัดว่าจะต้องวัด 1 2 3 ไม่ได้บังคับเหมือนที่เราเห็น
ไม่ได้มีชัดเจนขนาดนั้น
ISO 9000 หรือ 14,000 นะคะฉะนั้น
ค่ะค่ะ
CSR เนี่ยเป็นลักษณะของมาตรการสมัครใจเป็นแนวทาง
แหมนะคะ
นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยสามารถที่จะสร้างตัววัดแล้วก็ทำเป้าหมายของตัวเองไปได้เรื่อยๆ
วางเอาไว้
วางเอาไว้
ด้วยตัวเอง
นะคะ
พอจะทราบเทรนด์ของ CSR ที่มีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆในทุกอุตสาหกรรมรวมถึงอุตสาหกรรมสิ่งทอไปแล้วนะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้าว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยอุตสาหกรรมสิ่งทอก็มีการวางกลยุทธ์อย่างไรที่น่าสนใจค่ะ